เอ่อน้องถามว่าจิตวิญญาณจะเข้าไปจุติในท้องมนุษย์ตอนไหนเอาคำนี้ก่อนคำว่าจุติเนี่ยแปลว่าเคลื่อนนะหมายถึงจิตดวงสุดท้ายที่ดับลงในภพก่อนนะส่วนปฏิสนธิหมายถึงว่ามาเกิดเป็นดวงแรกนะจิตดวงแรกมาเกิดในท้อง เอาทำความเข้าใจใหม่นะอันนี้ต้องถามว่าจิตวิญญาณจะเข้ามาปฏิสนธิในท้องมนุษย์ตอนไหนนะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสไว้ว่าตอนไหนนะก็เคยมี คณะพยาบาล กราบถาม หลวงพ่อประยุทธ์ท่านท่านก็ บอก ให้ให้คำตอบไว้นะว่ามันไม่สามารถที่จะบอกแน่นอนได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสจริงๆแล้วที่ท่านไม่ตรัสเนี่ยนะส่วนใหญ่ไม่ใช่ท่านไม่รู้นะแต่มันมีความไม่แน่นอนเป็นไปได้ที่จะมีความไม่แน่นอนนะ เอ่ออย่างมีเรื่องเล่าถ้าถ้าเล่าไปมันจะ ยืดยาวแล้วเดี๋ยวจะก่อความสงสัยกันไปเปล่าๆนะอย่างครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเห็นนะว่าวิญญาณมาปฏิสนธิเนี่ยไม่ใช่เอ่อจะต้องตายซะก่อนนะมีมาจองไว้ก็มีแต่แต่อันนี้ จะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคือว่าการที่มี พ่อแม่นะร่วมกันแล้วก็มีเชื้อมา เรียบร้อยพร้อมทั้งโลกเนี่ยนะ ตรงนั้นเป็นเครื่องรองรับพร้อมพอที่จะให้วิญญาณที่มีความเหมาะจะ มาเข้าท้องเนี่ยได้ได้มาปฏิสนธิทุกเมื่อนับตั้งแต่มีการ มีการ ผสมกันระหว่างเชื้อของพ่อกับแม่นะครับเอาตรงนั้นก็แล้วกันแต่ มันมีอยู่จริงนะ ที่ประเภทที่ว่า ถ้า วิญญาณบางดวงมีความผูกพันกับพ่อและแม่หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งระหว่างพ่อกับแม่ นะก็อาจติดตามเป็นสิบปีก็ได้ อย่างนี้นะ ตัวตัวการปฏิสนธิที่แท้จริงเนี่ยมัน บางที เราถ้าถ้ามองนะว่าจะได้ใครมาเกิดด้วยเนี่ย บางทีไม่ไม่ต้องนับตอนที่มาปฏิสนธิเป๊ะหรอกนะมันมันมีการมันมี อะไรบางอย่าง นะที่คุมอยู่ว่า เด็กคนนี้จะต้องมาเกิดกับคนคนนี้หรือว่าพ่อแม่คู่นี้แน่ๆนะแล้วตัวนั้นแหละที่มัน ไม่ได้ มีการกำหนดเวลาเงื่อนของเวลาชัดเจนนะครับว่าก่อนหรือหลังแค่ไหนนะแต่ที่จะปฏิสนธิได้จริงก็คือต้องมีเชื้อของพ่อแม่มารออยู่ก่อนแล้วเหมือนกับมีเบาะหรือว่าพานทองรองรับนะสัตว์ที่จะมาเกิดจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าสัตว์ไม่ได้ใช้คำว่าจิตวิญญาณนะ คือเวลาเราพูดถึงการมาเกิดเนี่ยต้องบอกว่าสัตว์มาเกิดมันรวมหมดเลยทั้งวิญญาณแล้วก็ทั้งสภาพกรรมแล้วก็สภาพไอ้ความเป็น ตัว บุคคลนะที่จะปรากฏขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นชีวิตชีวิตหนึ่งขึ้นมาแต่ว่าเมื่อพูดถึงการที่จะมี ชีวิตเป็นขณะแรกอันนั้นต้องพูดถึงจิต นะท่านจะพูดถึงปฏิสนธิจิตที่เกิดขึ้นเป็นดวงแรกในท้องมนุษย์นะ อันนี้ก็ บอกง่ายๆก็แล้วกันว่าปฏิสนธิจิตไม่มีการระบุไว้ในพระคัมภีร์นะครับไม่ว่าจะในพระสูตรหรือว่าในพระอภิธรรมว่าเกิดขึ้นตอนไหน ที่ชัดๆแต่ว่า ก็คงต้อง พูดกันว่าถ้าหากไม่มีเหตุนะคือเชื้อของพ่อแม่ผสมกันแล้วก็ไม่มีปฏิสนธิจิตนะคือช่วงจุดตัดของเวลาไม่เหมาะที่จะเกิดนะในสภาพของ สัตว์ที่มีกรรมเหมาะสมนะ ก็จะไม่มีทางที่ทารกจะเข้าท้องได้หรือว่าเจริญเติบโตขึ้นมาได้นะครับ